สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 12 กรกฎาคม 2563 ครับ วันนี้จะนำเรื่องราวมาเล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับเบี้ยความพิการจะเพิ่มเป็นเดือนละ 1,000 บาท รัฐบาลต้องรอให้ถึงเดือนตุลาคม 2563 ก่อนใช่ไหม ให้เห็นปัญหาแบบชัดเจนก่อนใช่ไหม จึงจะแก้ปัญหา หรือว่าตอนนี้รัฐบาลไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหา ในเดือนตุลาคม 63 พี่น้องประชาชนลองไปดูรายละเอียดด้วยกันครับว่ามันปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นครับตอนนี้รัฐบาลยังไม่แก้นะครับ สงสัยจะรอให้ถึงเดือนตุลาให้เห็นปัญหาแบบชัดเจนก่อนจึงจะแก้หรือเปล่าดูครับ นี่ครับอีก3เดือนข้างหน้านี่จะถึงเดือนตุลาคม 2563 ในเดือนตุลานะครับผู้พิการจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มจากเดือนละ800เป็นเดือนละ 1,000 แต่ขอโทษครับในการเพิ่มจากเดือนละ800เป็นเดือนละ 1,000 นั้นเนื่องจากไม่ทำให้ผู้พิการได้รับเป็นพันเท่ากันทุกคน จะเกิดปัญหาแน่นอนในเดือนตุลาและเดือนถัดๆไปปัญหาจะเกิดยังไงดูครับดูข้อมูล รัฐบาลจะเพิ่มเบี้ยยังชีพคนพิการกลุ่มที่1ครับคือผู้พิการ ที่มีบัตรคนจนด้วย ขณะนี้รับ800ครับเดือนตุลา ถ้าใครเป็นผู้พิการที่มีบัตรคนจนด้วยจะได้เพิ่มเป็น 1,000 ทุกคนนะแต่มีเงื่อนไข2อย่างคือ เป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการที่รับเบี้ยยังชีพอยู่ทุกเดือนทุกวันนี้แหละครับบวกกับมีบัตรคนจนครับเงื่อนไข คือมีบัตรคนจนจะได้เพิ่มเป็น 1,000 บาทในเดือนตุลาคมเอาเดือนตุลาคม 63เป็นต้นไปรับ 1,000 กลุ่มนี้ไม่มีปัญหาครับ มาดูกลุ่ม2รัฐบาลจะเพิ่ม เป็นผู้พิการรับเบี้ยยังชีพอยู่ทุกเดือน ทุกวันนี้แหละครับ800แต่เป็นคนอายุต่ำกว่า18ปี จะได้เพิ่มเป็น 1,000 ในเดือนตุลา แม้จะไม่มีบัตรคนจนก็จะให้พันนะครับเห็นไหมครับกลุ่มแรกเนี่ยไม่เกี่ยวกับอายุ ขอให้เป็นผู้พิการและมีบัตรคนจนรับไปเลย 1,000 กลุ่มแรกกลุ่ม2ต้องมีเงื่อนไขไม่มีบัตรคนจนก็ไม่เป็นไรแต่อายุ ต้องต่ำกว่า18ปีอ้าวได้ครับต่ำกว่า18ปีได้ 1,000 มาดูกลุ่ม3ครับอันนี้เป็นข้อมูลก่อนครับ กลุ่ม3เป็นผู้พิการ18ปีขึ้นไปมีบัตรประจำตัวผู้พิการรับเบี้ยยังชีพทุกเดือนทุกวันนี้แหละ แต่ถ้าไม่มีบัตรคนจนรับ800เท่าเดิมไม่เพิ่ม เป็นอันว่าในเดือนตุลาคม63นี้จะมีกลุ่มคนพิการที่ได้เงินเพิ่มเป็นเดือนละพันและยังได้800เท่าเดิมนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นปัญหา พูดมาถึงตอนนี้ เอาแล้วปัญหาจะเห็นตอนไหนปัญหาจะเห็นเดือนตุลาคมเลยครับ เห็นยังไง เมื่อเดือนตุลาคมเมื่อคนไปรับเบี้ยยังชีพเดือนตุลาคมซะก่อนจะเกิดคนสองกลุ่มขึ้นมาทีนี้กลุ่มที่หนึ่งได้ปรับเพิ่มจาก800เป็นพันก็ดีใจไปสิครับ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนี่ นะดูตามชื่อเลยนะครับ มีบัตรคนจนได้ 1,000 ทุกคน ไม่มีบัตรคนจนแต่ต่ำกว่า18เอาไปพัน ไม่มีบัตรคนจนแต่อายุเกิน18รับ800เท่าเดิมนี่จะมีคนได้2แบบคือแบบพัน กับแบบ800เท่าเดิมมันไม่เท่าเทียมกันจะเกิดปัญหาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแล้วครับเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่ให้เท่ากันอย่างโน้นอย่างนี้จะเกิด ตอนนี้มันยังไม่เกิดเพราะว่าเขายังไม่ได้รับมันยังไม่เห็นข้อแตกต่างถ้าเดือนตุลาคมมาปุ๊บจะเห็นข้อแตกต่างทันทีว่าคนได้รับเงินไม่เท่ากันมันจะโวยนะเกิดการโวยโลกโซเชียล จะว่อนแล้วครับเรื่องความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆเยอะแยะไป ประเด็นที่หนึ่งมันไม่เท่ากันไม่เท่าเทียม เดือนตุลาจะเห็น ต่อไปเดือนพฤศจิกาธันวาไปเรื่อยๆจะเห็นปัญหาที่สองตามมามาดูกลุ่มสองครับ กลุ่มสองก็คือผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า18ปีได้รับ 1,000 สมมติว่าเดือนตุลาคมเนี่ยเขายังต่ำกว่า18ปีอยู่ ต่อมาเกิดเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาอายุเขาถึง18ปีพอดีทีนี้ จะเกิดปัญหาทันที ว่า เคยรับ 1,000 อยู่ดีๆ เดือนต่อไปจะมารับ800หรือ เพราะทำไมต้องมารับ800เพราะตาม กฎหมายหรือว่าระเบียบกติกาเขียนไว้ว่า ผู้อายุ18ปีขึ้นไปไม่มีบัตรคนจนรับ800อ้าว รับ800แต่เดือนตุลานี่เขายังต่ำกว่า18ปีอยู่รับพัน สักประมาณเดือนธันวานี่ เขาเกิดเดือนธันวาสมมติเดือนธันวานี่เขา อายุครบ18ปีพอดีเขาจะได้ 1,000 ไหมหรือว่าเขาจะกลับมารับ800นี่จะเกิดปัญหาทันที เมื่อเกิดปัญหาก็งงครับ ทำไมถึงงง ก็คนเคยได้รับพันแล้วต่อมาอายุ18ปีขึ้นไปกลับมารับ800เหมือนเดิมเลยมันก็เสียความรู้สึกนะสิครับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองผู้ปฏิบัติงานที่จะจ่ายเงินให้กับ คนที่พิการนี่ เคยจ่ายพันพอถึงเดือนนั้นเขาอายุ กลับมาเป็นเขาอายุเพิ่มเป็น18ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จะมีปัญหาในทางปฏิบัติจะจ่ายพันก็จะกลัวผิดระเบียบแล้วทีนี้ จะจ่าย800ก็เป็นไปตามระเบียบละทีนี้แต่ต้องรอข้อสั่งการจากผู้มีอำนาจว่าเอายังไง เดือนนั้นจะเกิดปัญหาแน่นอนเดือนที่เขาเคยได้รับพันต่อมาเขาอายุ18ปีนี่ จะจ่ายเงินจะมีปัญหา เพราะผู้ปฏิบัติอาจจะงงนะครับ ทีนี้วิธีแก้เนี่ยง่ายมาก แต่รัฐบาลยังไม่ทำ วิธีแก้ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ก็คือ ปรับให้เท่ากันหมดทุกคนเลยไม่ต้องเกี่ยวกับบัตรคนจนไม่บัตรคนจนไม่ต้องเกี่ยวกับ18ปีขึ้นหรือ18ปีลง เอาใครเป็นคนพิการที่รับเบี้ยยังชีพไปแล้วปรับเท่ากันแค่นี้จบ มันก็ไม่มีปัญหาเท่านั้นเองเอา ถ้ารัฐบาลไม่เชื่อเราก็รอให้ถึงเดือนตุลาก่อนแล้วรัฐบาลจะรู้ปัญหาเอง ต่อไป อีกสักเดือน2เดือน3เดือนหรืออีกสักปีหนึ่งคนที่อายุต่ำกว่า18ปีนี่ต่อมาเขา มีอายุ18ปีขึ้นไปเอาให้รัฐให้มันเป็นปัญหาชัดก่อนรัฐบาลจึงจะแก้ก่อนแล้วแต่ครับ ถ้าใครชมคลิปนี้ก็ไปบอกรัฐบาลหน่อย นะ จะรอให้มันเกิดปัญหาก่อนจึงจะแก้หรือจะแก้ก่อนเกิดปัญหา ถ้าแก้ก่อนเกิดปัญหาก็ไม่ยากครับ ก็แก้เดี๋ยวนี้เลยเดือนตุลาก็รับ 1,000 เท่ากันหมดก็ไม่เห็นจะยาก คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ